อยากย่างเชียร์เก้าสู่สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวตากล้องขอไปยืนหลบร่มที่ตรงต้นไอ้เพกา อันนี้ก็มาดูพี่ขาวแป๊บเดียวเดี๋ยวอีกนิดนึงตากล้องจะกลับละ พี่ขาวก็ทำแนวแนวกันไฟนะคะ แนวกันไฟ เอ่อเอ่อ เขาเรียกโต๊ะโต๊ะถูกละ <laughs> จะติดปากถ้าตากล้องเรียกลุงก็อย่าสื่อสารนะคะเราพูดกันในคลิปแต่เพราะเขาเป็น อีกศาสนาหนึ่งใกล้ๆกัน เอ่อโต๊ะนั่นนะ เอาให้ชิดเอาชิด <laughs> โต๊ะเขาจะปลูกสับปะรดนะคะ แปลงนี้เนื้อที่แปลงนี้ก็คือเดี๋ยวแกฉีดยาไปเรียบร้อยแล้วเป็นยาคาก็ฉีดยาแล้ว ก็คือตอนเย็นแกถึงจะเผาไฟขอแกบอกขออนุญาตเขาแล้วแล้วแกจะเผาไฟ จุดไฟเผาแล้วเดี๋ยวก็จะ อ่าให้พี่ขาวมาลงจานจานเจ็ดจานสามเพราะจะปลูกสับปะรดนะคะ อันนี้วันนี้ก็พี่ขาวรายงาน ก็ แนวกันไฟก่อน เรียกว่าแนวกันไฟ เวลาจุดมันจะได้ไม่ออกไปข้างนอกไปล้ำส่วนอื่นเขา จริงๆถ้าทำไมไม่ตัดหญ้า เนาะ <laughs> ตัดหญ้าแล้วก็ลงจานก็ได้เหมือนกันนี่ เราไม่เข้าใจแต่ว่า ถ้าปลูกมันน่าจะเอ้ยไม่ใช่โอ๊ยอะไรมดแดงกัดตา เอ้ย ขอโทษนะพี่เพื่อน อืม บ้าจริง กัดตรงไหนไม่กัดมากัดลูกตาเพื่อน โอ้ยเจ็บ อุ้ยดีนะจับทันไม่งั้นอะ เจ็บตามากกว่านี้ ดีมันยังไม่ทันเยอะใส่มดแดง อยู่ใต้ต้นไม้ โอ้ย ยังอยู่ที่หัวคิวอีกอะไรเนี่ยเมื่อกี้มองไม่ค่อยไม่มี โอ้ยมาจากไหนวะ ดูต้นแล้วไม่ใช่มี อ่ะหลีกเขาก่อนพี่ขาวมาแล้ว หลีกแกก่อน ส้มซ่าส้มซ่านะคะ งานทั่วภูเก็ตติด ติดต่อได้เลยนะคะเบอร์โทรข่าวรถไถศูนย์แปดเจ็ดสี่หกเก้าเก้าศูนย์หกห้า ศูนย์แปดเจ็ด สี่หกเก้าเก้าศูนย์หกห้านะคะโกขาวรถไถติดต่องานได้ภูเก็ตงานเล็กงานใหญ่ก็เดี๋ยว โทรคุยได้เลยค่ะโอ้ยอ๋อว่าแล้วหมดเลย พี่ขาวเป็นคนใจเย็นค่ะทำงานเรียบร้อย ตอนแรกเดินมาไม่เห็นมดนี่ไง เดี๋ยวดูก่อนดูค่ะรังมันหนุนเต็มหมดเลย โห ตอนเดินมาเห็นแต่ต้นไม้เขียวๆเราไม่ได้ไปยุ่งกับมันซะหน่อยเนี่ยมากัดเราเต็มเลย โหดร้ายอ่ะ <laughs> ไปต่อไม่เป็นเลยไม่ได้ยุ่งกับมดกัดอ่านี่เจ้าสมซารู้สึกว่าพรุ่งนี้พี่ขาวจะมีงานไปในในเมือง ในหลาดในหลาดบ้านเราถ้าเรียกในเมืองเขาจะเรียกในหลาดกัน เรียกในหลาดในตลาด คนภูเก็ตเนี่ย ถ้าเขาถามถ้าเข้าเมืองถ้าเขาถามไปไหนถ้าเข้าเมืองถ้าคนภูเก็ตเขาจูกันเขาเขาไปหลาด เขาตลาด <laughs> ทั้งที่เออก็คือในเมืองเขานั่นแหละเรียกในตลาดกันอ่ะเพราะเราอยู่เขตนอกนอก เราอยู่บ้านนอก ก็ รู้สึกว่าจะ รถสไลด์ทุกไปไปลุนหินครบลุนดินเราก็ไม่ได้ตามไปนะครับ ไม่ใช่อะไร ระหว่างเข้าหลาดกับเข้าพังงาเนี่ย ขับรถไปพังงาสบายกว่าเยอะ รถไม่ติดเหมือนวันนั้นพานะทุกนาพานะคนกลับไป หาหมอแฟนน้องกลับด้วยนะไปตอนรอบสองรอบแรกอ่ะอ่ะง่ายๆรอบแรกไปครั้งแรกไปพาไปไปสามคนนี่แหละ แกกลับมา ไปตั้งแต่รอบรอบรอบแรกไป ติดติดที่หกแล้วค่ะที่หกโมงเช้า ก็กว่าจะเสร็จนู่นเสร็จนี่ก็กลับประมาณบ่ายสอง รถติดแค่ตายพอจะถึงบ้าน โอ้ขนาดบ่ายสองนะคะว่าน่าจะไม่มีรถแล้วรถอย่างเยอะ พอ รอบสอง ไปเร็วนิดหนึ่ง ไป ตีห้ากว่า ตีห้ากว่าๆค่ะถึงก็ยังไม่นะคนไม่เยอะเฮ้ยรอบนี้เสร็จเร็วตีเก้ากว่าเสร็จแล้ว รถก็ยังเยอะอยู่นะ โคตรเหนื่อยอ่ะขับรถในหลาดอะค่ะ ออกมาโหแต่เหมือนกับแบบถ้าเราขับรถไปหลาดกับขับรถไปพังงา ไปพังงาดีกว่านะถึงจะไกลกว่าแต่ว่า โอ้ย รถไม่เยอะ <laughs> รถมันออกนอกเส้นเยอะจริงนะแต่ว่ามันวิ่งง่ายกว่าสบายกว่ามันไม่แบบไม่พลุ่งพล่านไม่ไม่พลุกพล่านนะคะเราก็วิ่งสบายสบายรถพี่ขาวอยู่ตรงนู้น สบาย กว่าเยอะเลยตอนตอนนี้ถ้าเพื่อนชวนเข้าหลาดนะไม่มีทาง แต่แต่ก่อนคือ ทำงานได้ไปดิทำงานในหลาดขับรถไปกลับไปกลับเลยเนี่ย เก่ง ตอนนี้แบบไม่เอาแล้วพี่ขาวอยู่ตรงนู้นนะคะแนวกันไฟ ก็อยู่ฝั่งนู้นไป แต่ก็ไม่เดินตามแล้วแต่รู้ว่าเขาทำแนวกันไฟตรงนี้นะคะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยว ยังไงค่อยพบกันคลิปหน้าถ้ามีโอกาสไปถ่ายที่ แถวพังงาโคกอยก็เดี๋ยวจะ ค่อยไปถ่ายพี่ๆเขาแต่ถ้างั้นก็อยู่แถวๆนี้พี่ขาวอยู่ใกล้ๆก็ตามมาถ่ายแล้วแต่ถ้าอยู่ไกลก็ไม่ไปถ่าย โอ้ยตอนนั้นเดินไกลไม่ไป <laughs> ตรงนี้แหละ แล้วเนื่องจากยักษ์จะอัปเดตเข้าไป ให้พี่ๆเพื่อนๆฟังบ่อยๆนะคะเรื่อยๆว่ายังไงตอนแรกคิดว่าพี่เขาจะอ้อมมาทางนู้นอุตส่าห์เดินมาทางนี้นะพี่แกตรงตรงนู้นก่อนยังไม่เสร็จ แต่กล้องคิดว่าแกจะอ้อมไปฝั่งนู้นตัดมา ก็ ติดต่องานได้นะคะพี่ขาวก็ข่าวรถไถ รถอยู่มุดดอกขาว งานใกล้งานไกลงานในภูเก็ตติดต่อโทรคุยได้เลยนะคะ ศูนย์แปดเจ็ด สี่หกเก้า เก้าศูนย์หกห้า ค่ะ อีกครั้งนะคะ ศูนย์แปดเจ็ด สี่หกเก้า เก้าศูนย์หกห้า ค่ะ โกขาวรถไถนะคะ ติดต่อพูดคุยตกลงราคากัน ได้เลยพี่ขาวแก คุยง่าย ใจเย็น โอเคค่ะ ตอนนี้เราตะกล้องกลับแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่เชียร์เก้าศูนย์ สวัสดีค่ะ